สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ต้าจีนโดยนายหงอู่ สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน คลิปนี้อยากพาทุกท่านย้อนไปสู่จุดจบของราชวงศ์ซ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ของจีนครับ เป่าบุญจีนที่ท่านรู้จักก็อยู่ในราชวงศ์ซ่ง วีรบุรุษเขาเหลียงซานก็มีเค้าเรื่องมาจากราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์ซ่งก่อตั้งโดยจ้าวควงอิน ประวัติศาสตร์เรียกซ่งไท่จู่ ในการรัฐประหารผลัดแผ่นดินยึดอำนาจจากราชวงศ์เก่านั้นเป็นไปอย่างง่ายดาย เพราะเป็นการยึดมาจากฮ่องเต้เด็ก พอยึดอำนาจได้สวมเสื้อมังกรแล้วจ้าวควงอินก็เกรงว่าขุนศึกคนอื่นๆจะเจริญรอยตามจ้าวควงอินจึงดำเนินนโยบายลดทอนอำนาจทางการทหารและสร้างโลกด้วยนักวิชาการ ราชวงศ์ซ่งจึงเต็มไปด้วยนักวิชาการฝีปากดี ส่วนนักวิชาเกินก็น่าจะมีเช่นเดียวกัน ราชวงศ์ซ่งปฏิบัติต่อขุนนางฝ่ายบัณฑิตหรือฝ่ายบุญดีอย่างมาก แทบจะไม่เคยสั่งประหารขุนนางฝ่ายบุญตลอดระยะเวลาที่ราชวงศ์นี้ครองแผ่นดินจีน ส่วนฝ่ายการทหารครับ ยุคนี้ถือว่าด้อยไปกว่าหนึ่งขั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีน้ำยาเสียเลยทีเดียว จริงๆ ถ้าเราได้อ่านประวัติศาสตร์ ราชวงศ์ซ่งทั้งหมดครับ ขณะที่เกิดสงครามนะครับ จากทั้งอาณาจักรเหลียว ซีเซีย ราชวงศ์จิน หรือแม้แต่พวกมองโกครับ ทหารราชวงศ์ซ่งล้วนสู้อย่างสุดใจขาดดิ้น ไม่ได้ย่อหย่อนนะครับ ไปกว่าราชวงศ์ใดของจีนเลย แต่อาจจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ราชสำนักเอง ตั้งแต่ฮ่องเต้เรื่อยลงมาถึงขุนนาง ขุนนางราชวงศ์ซ่งจะแบ่งเป็นสองฝ่ายเสมอ ฝ่ายหนึ่งบอกให้เจรจารักความสงบจบที่ยอมจ่าย และอีกฝ่ายหนึ่งบอกเราต้องสู้กู้หน้าไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี และจนแล้วจนรอดครับ ฮ่องเต้หลายพระองค์ของซ่งกลับดำเนินนโยบายการต่างประเทศแบบปัญญาอ่อน เชื่อว่าคุณธรรมมีเมตตาจะเอาชนะเผ่าเถื่อนได้ ซึ่งความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ขณะที่ราชวงศ์ซ่งปกครองแผ่นดินจีนอยู่นี้ครับ หลายเผ่าได้พัฒนาถึงขีดสุดตั้งอาณาจักรของตัวเองขึ้นมา จนเป็นภัยคุกคามตลอด 300 ปีของราชวงศ์ซ่ง มีฮ่องเต้สองพระองค์ครับ คือซ่งฮุ่ยจงและซ่งชินจง ฮ่องเต้สองพ่อลูกนี้ครับ โดนราชวงศ์จินจับตัวไปอย่างน่าอัปยศ ราชวงศ์ซ่งต้องย้ายลงใต้ แล้วให้เจ้าโก้ องค์ชายปลายแถวองค์หนึ่งขึ้นเป็นฮ่องเต้ ประวัติศาสตร์เรียกซ่งใต้ แม้จะประสบพบเจอปัญหาจนเหลือแผ่นดินแค่ครึ่งเดียว แต่ฮ่องเต้เหล่านี้ก็ไม่ได้สำนึกสำเนียกแม้แต่น้อยยังคงปักหลักเป็นนกน้อยสร้างรังแต่พอตัว ไม่คิดจะย้อนเรียกแผ่นดินทางเหนือกลับคืนมายินดีอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ส่วนที่รอดมาได้ยังมีแผ่นดินให้ปกครองก็เพราะราชวงศ์จินมีปัญหาภายใน หรือเพราะอาณาจักรเหล่านั้นขัดแย้งกันเองภายใน ราชวงศ์ซ่งจึงได้ลาภลอยอยู่อย่างสงบสุข ไม่ใช่เพราะตนเองเก่งแต่อย่างใด เรื่องราวดำเนินมาจนถึงรัชกาลซ่งหลี่จงฮ่องเต้องค์ที่ 14 ของราชวงศ์ซ่ง ซ่งหลี่จงครองราชย์ยาวนานถึง 40 ปีปกครองบ้านเมืองไปตามสภาพไม่ได้มีความสามารถอะไรนอกจากเสวยสุขให้สมกับที่ได้บัลลังก์มาอย่างบุญหล่นทับปล่อยให้กังฉินชาติชั่วเจียซื่อเต้าวางอำนาจบาตรใหญ่เมื่อซ่งหลี่จงเสพกามเกินขนาดตายคาอกนางบำเรอหลานชายเจ้าฉีขึ้นเป็นซ่งตู้จงฮ่องเต้องค์ที่ 15ซ่งตู้จงเป็นเพียงหุ่นเชิดของเจียซื่อเต้าเท่านั้น เป็นฮ่องเต้ที่หน่อมแนมน่าสมเพชยิ่งนัก ปล่อยให้เจียซื่อเต้าขี่คอสบายอารมณ์ คนถอยเจียซื่อเต้าเองก็ถือว่าตนมีบุญคุณต่อฮ่องเต้ จึงกระทำการจาบจ้วงล่วงเกินแสดงอำนาจบาตรใหญ่ต่างๆนานากลายเป็นผู้บริหารแผ่นดินตัวจริงเจียซื่อเต้าคนนี้ผมได้เล่าไปแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถไปฟังย้อนหลังได้ในคลิปที่ชื่อเจียซื่อเต้าจากกุ้ยข้างถนนสู่นายกรัฐมนตรีจิ้งหรีดขุนนางโฉดปลายราชวงศ์ซ่ง เมื่อเป็นกุ้ยข้างถนนจึงไม่ต้องถามหาคุณธรรมความดีงามจากคนคนนี้ ราชวงศ์ซ่งที่มีเจียซื่อเต้าบริหารปกครองจึงตกต่ำอ่อนแอลงทุกวันขณะที่มองโกบุกราชวงศ์ซ่งครั้งแล้วครั้งเล่า เจียซื่อเต้าไม่ได้ยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งแม้แต่น้อย ทำศึกอย่างตลบตะแลงแล้วเคลมเป็นผลงาน เพื่อให้ตนได้กลุ่มอำนาจในราชสำนักไว้อย่างเหนียวแน่นเท่านั้น คศ 1274 ขณะที่ราชสำนักซ่งติดพันกับศึกมองโกบุกลงใต้อย่างฮึกเหิม ซ่งตู้จงในวัย 34 ปี เสพกามเกินขนาดสวรรคตราชสำนักภายใต้การบงการของเจียซื่อเต้า ให้ตั้งโอรสวัย 4 ขวบของซ่งตู้จงเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ ประวัติศาสตร์เรียกซ่งกงตี๋ แม้จะมีคนเสนอว่าควรตั้งจ้าวชื่อ ซึ่งมีอายุมากกว่าเป็นฮ่องเต้แต่ไม่มีใครขัดเจียซื่อเต้าได้ซึ่งเหตุผลไม่ใช่อะไรมากครับก็เพราะคนจันไรเจียซื่อเต้าต้องการเสวยอำนาจเป็นปริงในราชสำนักต่อไปอย่างยืนยาวมั่นคงโดยไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของแผ่นดิน นายกรัฐมนตรีจิ้งหลี่เจียซื่อเต้าขอแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นำทัพ 130,000 คนออกรบด้วยตัวเองแต่ปรากฏพ่ายแพ้ยับเยินรีบถวายฎีกาให้เซี่ยไทฮองไทเฮารีบย้ายราชสำนักหนีราชสำนักปลดเจียซื่อเต้าออกจากตำแหน่งและเนรเทศผู้คุมคนหนึ่งแค้นใจมานานกับนายกรัฐมนตรีจิ้งหรีดที่ทำชาติวิบัติชิบหายจึงลงมือสังหารคนจันไลเจียซื่อเต้าตายคาส้วมให้สมกับที่ทำตัวโสมมโสโครกมาทั้งชีวิตฝ่ายทัพมองโกบุกหยางโจวและล้อมเมืองหลวงหลินอันขุนนางในราชสำนักมองสถานการณ์แล้วมีแต่อนางอรอสิ้นชาติจึงหนีตายกันจ้าละวันคุณธรรมความดีงามที่ท่องมาทั้งชีวิตบัดนี้จำไม่ได้แล้วแม้สักข้อหนึ่งเซี่ยไทฮองไทเฮามีราชโองการตำหนิขุนนางใจเสาะที่รักตัวกลัวตายพากันหนีไม่คิดคุ้มภัยราชวงศ์ปกปักแผ่นดินว่าราชวงศ์ซ่งอายุ 300 กว่าปีดูแลเอาใจใส่บรรดาขุนนางเป็นอย่างดีตัวเรากับฮ่องเต้บัดนี้ประสบเคราะห์ภัยพวกเจ้าขุนนางใหญ่น้อยไม่สามารถเสนอแผนกอบกู้ได้ภายในละทิ้งหน้าที่ภายนอกทิ้งตำแหน่งทิ้งเมืองหนีตายเอาตัวรอดยังมีความเป็นคนอยู่อีกหรือยังจะมีหน้าไปพบอดีตฮ่องเต้ในปรโลกอีกหรือว่ากันแล้วนะครับขุนนางในราชวงศ์ซ่งครับได้รับการยกย่องอย่างสูง และราชวงศ์ซ่งก็เลี้ยงดูปูเสื่อขุนนางอย่างดีแม้แต่ขุนนางที่ออกจากราชการไปแล้วไม่ต้องทำงานให้เมื่อยจักแล้แต่ก็ยังได้รับเบี้ยหวัดจากราชสำนักในยามที่ราชวงศ์ซ่งเข้าตาจนนับถอยหลังสู่การสิ้นชาติเช่นนี้ขุนนางไร้ยางอายก็มีพวกรักตัวกลัวตายก็มีพวกยอมขายตัวเพื่ออนาคตที่สดใสกว่าก็มีแต่คนที่จงรักภักดีพร้อมสู้เพื่อชาติบ้านเมืองก็มีเช่นกันยามวิกฤตจึงได้เห็นว่ามนุษย์แต่ละคนเป็นอย่างไรหนึ่งคนที่จงรักภักดีต่อชาติคือเหวินเทียนเสียงคศ1275เหวินเทียนเสียงได้รับราชโองการจากไทฮองไทเฮาให้ระดมกองทัพกอบกู้ราชามุ่งตรงไปที่หลินอันเมืองหลวงเหวินเทียนเสียงเมื่อถึงราชสำนักสภาพราชสำนักโหลงเหลงเหลือขุนนางแค่ไม่กี่คนแม้มีแค่ไม่กี่คนก็ยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะสู้หรือจะถอยเหวินเทียนเสียงบอกให้ใช้กำลังที่เหลือ 40,000 นายสู้ตายกับข้าศึกแต่ถูกคัดค้านเดือนหนึ่งราชสกเต๋อโย่ ปีที่2 ค.ศ. 1276 ในวังเหลือขุนนางฝ่ายบัณฑิตเพียง7คน วันที่ 18 เดือน 1 รัชศกเต้อโหยว ปีที่2 ค.ศ. 1276 เซี่ยไทฮองไทเฮาให้หยางอิงขุยขุนนางใหญ่ไปสวามิภักดิ์ต่อทัพหยวนอย่างเป็นทางการ มอบตราแผ่นดินพร้อมหนังสือขอยอมแพ้ ในหนังสือระบุว่ากระหม่อมเจ้าเสี่ยนเยาว์วัยเคราะห์กรรมบ้านเมืองมีภัยกังฉินโฉดเจียซื่อเต้าทำลายชาติทำให้อาณาจักรของพระองค์ยกทัพมาปราบปรามกระหม่อมแม้จะดิ้นรนเอาตัวรอดแต่ไม่อาจฝืนอานัตสวรรค์บัดนี้ขอเลิกเป็นฮ่องเต้และขอถวายหัวเมืองที่เหลือให้แต่โดยดีขอเพียงราชวงศ์หยวนละเว้นชีวิตราชวงศ์ซ่งที่สืบทอดมา300กว่าปีไม่สูญสิ้นให้ลูกหลานตระกูลเจ้าได้มีที่พึ่งพาจักถือว่าเป็นพระคุณยิ่งใหญ่ท่วมหัวแม่ทัพฝ่ายหยวนอ่านหนังสือที่เนื้อความเต็มไปด้วยการประจบประแจงเช่นบ่าวทาสรับใช้ก็ยิ้มอย่างพออกพอใจแต่มีเงื่อนไขว่าให้นายกรัฐมนตรีมาเจรจาเท่านั้นเซี่ยไทฮองไทเฮาได้ตั้งให้เหวินเทียนเสียงเป็นนายกรัฐมนตรีควบผู้บัญชาการทหารสูงสุดแต่เหวินเทียนเสียงไม่ยอมอ่อนข้อโต้เถียงด้วยคุณธรรมสูงสุดไม่สบอารมณ์แม่ทัพหยวนอย่างยิ่งจึงโดนจับและส่งไปเมืองหลวงของหยวนทัพมองโกยึดหลินอันซ่งกงตีสละราชบัลลังก์ถอดชุดมังกรนำขุนนางน้อยใหญ่สวามิภักดิ์ซ่งกงตีวัย8ขวบและพระมารดาขึ้นเหนือไปเมืองหลวงต้าตู้ของราชวงศ์หยวนส่วนเซี่ยไทฮองไทเฮาประชวรจึงยังร่วมเสด็จไปด้วยไม่ได้แต่ก็ได้ตามไปภายหลังในช่วงที่สถานการณ์คับขันนั้นเซี่ยไทฮองไทเฮาได้ส่งองค์ชาย2คนหนีออกไปก่อนนั่นก็คือจ้าวชื่อและจ้าวปิ่งวันที่1เดือน5ค.ศ. 1276 ขุนนางที่รอดตายกันมาได้ยกจ้าวชื่อพี่ชายต่างมารดาของซ่งกงตี ที่มีอายุเพียง7ปีขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ที่ฝูโจวภายใต้ความเชื่อที่ว่าขอเพียงโอรสสวรรค์ยังอยู่ต้าซ่งก็ยังคงมีความหวังประวัติศาสตร์เรียกซ่งตวนจงฮ่องเต้วัยเยาว์ไม่สามารถรับผิดชอบงานบ้านเมืองได้ผู้กุมอำนาจในราชสำนักสัญจรคือเฉินอีจงขุนนางใหญ่นับจากเดือน11เฉินอีจงและพวกได้นำเสด็จฮ่องเต้ลงเรือลอยลำไปมาระหว่างเฉียนโจวเฉาโจวและฮุ่ยโจวทางด้านหนึ่งเหวินเทียนเสียงที่หนีรอดจากมองโกมาได้ยังยืนหยัดต่อสู้กับทัพมองโกอย่างแข็งกร้าวก่อนจะพ่ายแพ้ยับเยินในเดือน8ปีค.ศ. 1277 ภรรยาและลูกชาย2คนของเหวินเทียนเสียงถูกฆ่าตายเหวินเทียนเสียงถอยมาถึงหนานหลิงเดือน2ปีค.ศ. 1278 เหวินเทียนเสียงเคลื่อนย้ายไปยังเฉาโจว และฮุ่ยโจวเพื่อตามหาราชสำนักสัญจร อีกทางหนึ่งทัพหยวนข้ามเขาต้าอี้หลิงไล่ล่าราชสำนักซ่ง ราชสำนักซ่งต้องกระหืดกระหอบอพยพหนีตายแทบไม่เหลือความเป็นราชวงศ์อันศักดิ์สิทธิ์ระเบียบธรรมเนียม มีเพียงลู่ซิ่วฟูคนเดียวเท่านั้นที่ยังใส่ชุดขุนนางพร้อมถือป้ายหยกเข้าเฝ้า บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องตลกขบขันหรือไม่รู้จักเวล่ำเวลา แต่ความจริงแล้วเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ราชสำนักสัญจรข้ามเขาลงทะเลเพื่อหนีเอาตัวรอดอย่างฉุกละหุก ระหว่างทางเกิดเรือล่มฮ่องเต้เด็กซ่งตวนจงพลัดตกน้ำจนสำลักน้ำเกือบวายชีวิตโชคยังดีที่ขุนนางใกล้ชิดช่วยไว้ทันซ่งตวนจงเด็กวัย 11 ขวบได้รับตำแหน่งฮ่องเต้ในยามบ้านเมืองเหลือแต่ชื่อเผชิญวิบากกรรมต่างๆนานา เดือน 4 รัชศกจิ้งเหยียน ปีที่ 3 คศ 1278 ซ่งตวนจงสวรรคตที่กังโจว เหล่าขุนนางเมื่อเห็นว่าไม่มีโอรสสวรรค์แล้วก็คิดว่าควรแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน แต่ลู่ซิ่วฟูประกาศกร้าวว่าพระโอรสอีกองค์หนึ่งของซ่งตู้จงยังอยู่ จะทอดทิ้งโดยไม่ไยดีได้หรือ โบราณว่ามีคนเพียงหยิบมือหนึ่งก็กู้ชาติได้ เวลานี้มีขุนนางอยู่ ทหารอีกนับหมื่น ถ้าสวรรค์ไม่ให้ซ่งล่มสลาย ยังคงฟื้นชาติได้ไม่ใช่หรือ ด้วยการปลุกใจเต็มสูบของลู่ซิ่วฟู ขุนนางจึงยกจ้าวปิ่งวัย 7 ขวบขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ โดยมีต้นไม้ใบหญ้าเป็นหลังคาประดับประดาในพิธีประวัติศาสตร์เรียกซ่งตี้ปิ่งเป็นโอรสสวรรค์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ซ่ง ราชสำนักซ่งย้ายมาปักหลักที่เกาะหยาซาน เดือน 1 คศ 1279 แม่ทัพหยวนสืบข่าวได้ว่านอนเนื้อเชื้อมังกรซ่งซ่อนตัวอยู่บนเขาหยาซาน จึงแล่นเรือไปที่เกาะทันที แต่ไม่อาจเอาชนะทัพเรือของซ่งได้ ทัพหยวนเข้าเสริมอีก2ทัพล้อมเกาะหยาซาน เดือน 2 ทัพซ่งก็ถูกตีแตกกระเจิง รุ่งเช้าขุนนางซ่งเห็นว่าไม่อาจพลิกฟื้นสถานการณ์ได้แล้ว จึงมายังที่ประทับของฮ่องเต้น้อย และจะพาลงเรือเพื่อหนี ลู่ซิ่วฝูเห็นว่าหนีไปก็ไม่รู้จะตายร้ายดีอย่างไร ไม่อยากให้โอรสสวรรค์แห่งราชวงศ์ซ่งถูกลบหลู่พระเกียรติอีกแล้ว สุดท้ายลู่ซิ่วฝูจึงแบกซ่งตี้ปิ่งขึ้นหลังแล้วกระโดดลงในทะเลปลิดชีวิตตนเองและซ่งตี้ปิ่ง เป็นอันจบสิ้นราชวงศ์ซ่งที่ปกครองจีนมายาวนาน 300 กว่าปี ราชวงศ์ซ่งแย่งอำนาจมาจากเด็ก สุดท้ายจบลงด้วยน้ำมือเด็ก มีคนบอกไว้แบบนี้ อันนี้แล้วแต่ท่านจะคิดเช่นไร และนี่คือวาระสุดท้ายของราชวงศ์ซ่งครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนกันไว้นะครับ สำหรับการเล่าประวัติศาสตร์ของต้าจีนเราเน้นความบันเทิง อยากฟังประวัติศาสตร์แบบสะใจได้อรรถรสท่านมาถูกช่องแล้วนะครับ มั่งคั่ง เหลือเฟือ สมบูรณ์ พูนสุข ทั้งสุขภาพ ความรัก เงินทองนะครับ ขอบพระคุณครับ